อีเมียมันอย่างเอา อ๋อ อะไรเนาะพี่
ซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย ไปไหนครับ
กลับกรุงเทพพี่
นะเอาลงหน่อยดิปิดไปไหมบังไว้ไหม
มันร้อนพี่
มันร้อน
ไม่มีบ่มีผู้ใดดอกพี่เอ้ย
แล้วเราไม่เปิดไฟอ่ะ
ฮะ
แล้วเราไม่เปิดไฟอ่ะ
ผมจะกลับบ้านแล้วพี่
กลับบ้าน
กลับปทุม
แล้วห้ามปิดไฟเหรอ
ใช่
ไปไหนมา
ส่งลูกค้าอลัน
ที่ไหน อารัน
ใช่
เราไม่มีคนเราก็ต้องเปิดไฟด้วยดิแล้วเอามาปิดบังไว้ไหมอ่ะ
มัน
ฟิล์มให้พี่เท่าไหร่ รถโดยสารเท่าไหร่
อะไรนะพี่
ฟิล์มให้เท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่
อ๋ออันนี้มันไม่ได้ถาวรพี่
แล้วเราผมจะมองเห็นไหมล่ะถ้าคุณไม่เปิดไว้อ่ะ
โอ้กลางวันมันร้อนพี่
ก็ใช่ไงผมยังให้สว่างเลยผมก็ต้องมองเห็นไงผมเป็นที่ผมก็ต้องมองไง
โอ้นี่ผมจะ
ถ้าไม่งั้นผมก็มองใครไม่ได้ผมก็เรียกไม่ได้ดิ
คุณอ
ใช่ไหม เนาะ
ยู่สุวรรณภูมิก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยเลยพี่
ก็พี่อยู่สุวรรณภูมิวิ่งสุวรรณภูมิไหมล่ะวิ่งมาวิ่งที่นี่ไหมล่ะ
วิ่ง วิ่ง
แล้วกฎหมายมาทั่วประเทศเหมือนกันไหม
เหมือนกันหมดเลยพี่
เหมือนกันหมดก็แค่นั้นเองผมแค่เตือนคุณว่าถ้ามาแถวเนี้ยถ้าคุณวิ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณวิ่งอะไรคุณรู้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมล่ะ
อ๋อได้ได้ได้มัน ครับ
ถ้าคุณเปิดให้ดูหน่อยเราก็ไม่ต้องเรียกแล้วถูกไหม
ใช่พี่
แล้วคุณก็มืดไว้อ่ะถูกไหม
ใช่พี่
แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็ไปเปิดไฟไม่อะไรด้วย
โอ้โหพี่อยู่ตรงนี้ใครจะไปโบกพี่เปิดไฟ
ก็ไม่รู้ว่าคุณก็ต้องเปิดไงตามข้อกฎหมายคนให้เขาให้เปิดไหมล่ะ
โอ้ยอันนี้มันเฉียดไหนไม่รู้พี่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไหนกฎหมายมาทั่วประเทศไทยไหมล่ะ
เอ้า
มันบังคับอันเดียวกันไหมคุณขับรถอะไร
ขับรถแท็กซี่พี่
แท็กซี่ส่วนบุคคลไหม
ใช่
แล้วส่วนบุคคลมันก็ต้องเปิดไง
โอ้มันอยู่เขตปากีนจะโบกยังไงพี่
ไม่เกี่ยวหรอกคุณเปิดได้หมดแหละนะ แค่นั้นเองเราจะได้เห็นมองเห็นแค่นี้เองผมต้องเปิดไม่เปิดไม่ซีเรียสอะไรหรอกแต่คุณฟิล์มดำเงี้ยแล้วเราจะไปเห็นเหรอคุณก็บังไว้มิดชิดเงี้ย
ครับผม
ถูกไหม คุณเปิดไว้หน่อยผมก็มองไม่มีอะไรผมก็ไม่ต้องเรียกแล้วถูกไหม
แต่ตรวจสอบก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันพี่
แค่นั้น ก็นั่นไงก็นั่นไงก็ถ้าทำไม่ถูกก็ไม่ว่าถูกไหมล่ะแต่ถ้าพลาดมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นก็แค่นั้นเองเนาะ
ถูกพี่
เชิญครับก็แค่นั้นล่ะเราไม่ได้วิ่งทางนี้เส้นเดียววันเดียวหรอก นะ
<laughs> ได้ได้ไม่เป็นไรโอเค
เรารู้อยู่แล้วว่า เราไม่ได้วิ่งวันนี้วันเดียวหรอกนะ
ได้ได้พี่
เรารู้ว่าเราวิ่งอะไรอยู่นะ โอเคโชคดี
ผมไม่ได้วิ่งเขมรพี่ผมวิ่งคนไทย
ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะผมว่าคุณวิ่งผู้โดยสารผมไม่พูดไม่ได้คุณพูดเองนะ แล้วคุณวิ่งเหรอ เดินทางปลอดภัย
ไม่ตำรวจนอกเครื่องแบบขี่รถมาแล้วมาเรียกผมตรวจไงพี่
เรียกไม่ได้เหรอเรียกได้ไหม
เรียกได้พี่เรียกได้
เรียกได้ไหม
พอดีเพื่อน
เรียกได้ไหมในห้องซีโร่เรียกได้ไหมล่ะ
ได้พี่ผมไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
เรียกไงก็ได้ไงผมก็ไม่ได้ว่าเลยคุณผมก็คุยคุณดีๆนะ
ใช่ก็คุยดีๆพี่
เชิญครับเชิญขอบคุณมาก
มันเป็นรถป้ายไอ้นี่พี่ แอคคอร์ดป้ายสระแก้วเออจอดอยู่ข้างทางแล้วก็มาเรียกตัวแท็กซี่ไอ้บอกว่าผมติดฟิล์มหาอะไรไอ้ไม่นี่ไง เดี๋ยวจะเอากล้องให้ดูพี่เออ